หลายคนใฝ่ฝันถึงชีวิตที่เรียบง่ายสงบสุขใกล้ธรรมชาติ
เราว่าชีวิตในชนบทนี่แหละ
เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลย
เราได้เจอข้อดีมากมายเลยนะ จากการที่เราอยู่ชนบท
อากาศบริสุทธิ์สดชื่น คือตื่นเช้าขึ้นมาแล้วมันได้เห็นอะไรสีเขียวๆตอนเช้ามันดีมากทุกคนความรู้สึกที่เราเหมือนได้ฮีลใจกันตลอดสูดโอโซนแบบเต็มปอดกันไปเลย
เป็น ได้
อาหารปลอดภัยว่าเราปลูกเองกินเองค่ะ
เพราะ
ไม่ใส่สารเคมีและเลือกสรรวัตถุดิบมาใส่ในกับข้าวด้วยตัวเองได้ อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ มีอะไรก็กิน กินข้าวหลายๆคนนี่อร่อยเหมือนกันนะ ที่เขาบอกว่าธรรมชาติคัดคนก็จริงค่ะ ผู้คนเป็นมิตรคนที่จะมาเจอกับเราก็ต้องชอบอะไรคล้ายๆกัน ชีวิตแต่ละวันเรียบง่ายมากๆ ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร พื้นที่ไม่กี่ไร่ แต่เราแบ่งสรรปันส่วนให้ดูสวยงาม และเราก็ต้องใส่ใจดูแลสถานที่ มีหลายคนที่ติดตามเรานะคะ บอกว่าอิจฉาแมวกับหมาที่บ้านอันยองจังเลย